ในมุมมองของเขาความน่ารักของคุณคืออะไร คลิปนี้เนี่ยเป็น random เหมือนเดิมนะคะ มีการเปิดไพ่แค่กองเดียวเหมือนเดิมนะ อาจจะมีทั้งตรงหรือว่าอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ให้ดูเป็น guideline นะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้นะ มาเช็ค energy พลังงานนะคะ ลัคนาราศีของตัวคุณ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีของตัวเขานะคะ ว่าจะอยู่ในลัคนาราศีใดได้บ้างนะคะ จะเป็นคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ราศีเมษนะคะ คนที่เกิดวันพุธ นะคะ คนที่เกิดวัน อาทิตย์ราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ไหนขอดูหน่อยนะคะ คนที่เกิดราศีเมถุนค่ะ คนที่เกิดในธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ ลัคนากรกฎพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะ มาดูกันนะคะ ขอดู energy หรือว่าพลังงานของตัวคุณหน่อยค่ะ เป็นอะไรยังไงบ้างคะ ขอให้ไพ่นะคะ ช่วยอธิบาย energy พลังงานของตัวคุณให้หน่อยนะ ตัวคุณเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้ ชอบศึกษา ชอบดูนั่นดูนี่ ชอบถาม เป็นคนชอบพูด ชอบคุย ชอบถามนะคะ เวลาที่มีอะไรใหม่ๆ หรือมีอะไรที่น่าสนใจอ่ะ คุณจะรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมากเลย คุณรู้สึกว่า อาจจะออกแนวแบบอยากรู้อยากเห็นอ่ะ คือไม่ได้เป็นการสอดรู้สอดเห็นนะ แต่ว่ามันเป็นการอยากรู้อยากเห็น อยากเรียนรู้ อยากรู้ว่าสิ่งสิ่งนี้เขาทำอย่างไรกัน อยากรู้ว่า เมนูนี้อย่างเช่นในเรื่องของอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากรู้ว่าเมนูนี้เขาทำยังไง เขามีเคล็ดลับอะไรไหม อยากรู้ว่าการปลูกผักแล้วได้ผลผลิตดีงามขนาดนี้เนี่ย เขาทำกันยังไง เขามีวิธีในการปลูกผัก เขาพรวนดินกันยังไง มีเคล็ดลับอะไรไหม อะไรประมาณนี้นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยหยุดไม่แบบ ตัวคุณเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้เลยนะคะ เป็นคนที่ชอบ ศึกษาชอบเรียนรู้ชอบถามนู่นถามนี่นะคะ ยิ่งมีคน ที่มีความรู้เยอะๆ หรือว่ามีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆน่ะ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยอยากคุยกับคนนี้มากเลย อยากเข้าไปถาม อยากได้ความรู้จากเขา ตัวคุณเป็นคนที่ แฟร์นะคะ เป็นคนที่ไม่ ได้ยอมให้คนอื่นมาเอาเปรียบง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ไปเอาเปรียบคนอื่นเหมือนกันนะสำหรับจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เป็น energy พลังงานของตัวคุณ แต่ว่ามันจะมีอยู่นิดนึงนะคะ ในเรื่อง พลังงานของตัวคุณเนี่ย คุณมักจะเป็นคนที่ มักจะกดดันตัวเองอะมักจะรู้สึกว่าในบางอย่างบางครั้งบางสิ่งเนี่ย คือทำแล้วทำออกมาดีแล้ว แต่คุณยังรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ มันต้องดีได้มากกว่านี้อีกนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ไหนขอดูหน่อยว่าในมุมมองของเขา เขาคนนั้นจะเป็นใครก็ได้นะคะ เปิดใจกว้างๆนะคะทำใจให้สบายๆ ไม่ต้องนึกถึงหน้าใครนะคะ เขาคนนั้นเนี่ย ในมุมมองของเขาเนี่ย ความน่ารักของคุณคืออะไรนะคะ ในมุมมองของเขานะคะ ความน่ารักของคุณคือ คุณน่ะเป็นคนที่ มีความชัดเจน มีความเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ตรงนะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นขวานผ่าซากเนาะ จะออกแนวแบบ ชัดเจนในความคิด ของตัวเองนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นการเถียง แต่ว่าคุณจะ ไม่ทำเลย ไม่เถียงไม่ทำ อาจจะมีการอธิบายเหตุผลบ้าง แต่ คุณไม่รู้หรอกว่าการอธิบายของคุณน่ะมันจะมีคนฟังหรือเปล่า คุณไม่แคร์ คุณอธิบายแล้ว ถ้าใครไม่ฟังก็แล้วแต่ แต่ถ้ามีคนมาสั่งให้คุณทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คุณจะ ไม่ทำคุณไม่ชอบการสั่ง คุณชอบวิธีการบอก อ่ะ มาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นน่ะเป็นใครกันคะ ไหนขอดูหน่อย ขอให้ไพ่อธิบายหน่อยว่าเขาคนนั้นเนี่ย ในมุมมองของเขาเนี่ย เขาคนนั้นเป็นใคร เขาคนนี้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ ชอบคุณมานานแล้วแหละ อาจจะมีการพยายามเข้าหาคุณมาสักพักหนึ่งแล้ว พยายามตามจีบ พยายามตามตื้อแล้ว แต่ว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาคนนี้ไม่ตรงไทป์ไม่ตรงสเปคเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ย เป็นเพื่อนได้ คุยได้ แฮงเอาท์ได้ ปาร์ตี้ได้ แต่ว่าคุณยังรู้สึกว่า เขายังไม่ได้เหมาะกับการที่ จะเข้ามาเป็นแฟน คือคุณอาจจะไม่ได้ชอบแบบนี้ สเปคคุณไม่ใช่แบบนี้ type คุณไม่ได้เป็นแบบนี้ คุณให้เขาได้มากที่สุดก็ในสถานะเพื่อนเท่านั้นนะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาจะเป็นประมาณนี้นะ